สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูพระสมเด็จ จิตรลดาหรือพระกำลังแผ่นดินพิมพ์ใหญ่นะครับ ฝีพระหัตถ์ราชกาลที่เก้านะครับ พระองค์นี้ออกเนื้อสีดำนะครับ สวยงามมากนะครับ เนื้อเก่ามาก ดูด้านข้างนะครับ ตอนนี้มีการเก็บขอบด้วยนะครับ ด้านหลังปิดทอง เก็บขอบด้วยตะไบนะครับ พระองค์นี้เป็นการครอบครองของ Amulet Ping นะครับ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้นะครับ หรือเข้าไปชมในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท Amulet Ping ดอท คอม ได้นะครับ องค์นี้คมชัดมากเลยนะครับ ทั้งกลีบบัว เม็ดบัว แล้วก็องค์พระนะครับ พระองค์นี้นะครับ มีรหัสโค้ด พี เอส ขีด เจ ดี ขีด สองห้าหกเจ็ด ศูนย์หนึ่งศูนย์หกศูนย์หนึ่ง นะครับ เข้าไปดูได้นะครับในเว็บไซต์ Amulet Ping ดอท คอม นะครับ มีภาพขยายด้วยกล้องพัน เอ็กซ์ ด้วยนะครับ สวยงามมากครับพระองค์นี้